วันนี้กับช่องผิงกับว่า channel นะคะ เย้วันนี้ก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ครอบครัวรักกันเย้ๆก็จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดแล้วก็ไปดูกันเลย เฮ้ยวันนี้ พาไปเที่ยวกันดีกว่า เฮ้ยเลยบ้านน้ำ น้ำจ๋าน้ำจ๋าเอ้ย เฮ้ย ไปหาน้ำดีกว่า นี่น้ำ ไปเที่ยวกันไหมจ๊ะ ไปอยู่แล้วของดีอะไรขนาดนี้เราต้องไปดิหยุดตั้งแต่ปีใหม่เลยตอนนี้เรายังไม่ได้เที่ยวกันเลยนะ โอเคไปกันเลยโอเค ไปเอาหลานของเรามาด้วยนะโอเค โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาหลานด้วยนะ โอเค แต่ก่อนไปพาเราไปก่อนนะโอเค โอเคมาแล้วนะไปเลย เดี๋ยวขึ้นรถเลย โอเค เดี๋ยวเธอขึ้นรถเลยไปนั่งรอเลย หรือเธอจะขึ้นตามฉัน ฉันขึ้นตามเธอแล้วกัน ขึ้นแล้วยัง เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยหอยสัง มาแล้ว รถใครอ่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วไปหาท็อฟฟี่กับเธอไปหาโกโก้กับ ส้มกันเร็วโอเค โกโก้ ขออภัยที่กดผิดนะคะ ฉันมาละ สวัสดีโกโก้ นี่พี่เดี๋ยวพี่จะพาพวกผมไปเที่ยวใช่ไหม ใช่จ้า โอเคผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดเลยเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดกับน้องสาวผมก่อนนะ โอเค นี่พี่ไปกัน โอเค ไปนั่งรถเขาให้บุญหัวก็ได้แล้ว พี่ขึ้นมาสิขึ้นมารู้จักคำว่าขึ้นไหมล่ะ นั่ง นั่งละ ไปกัน โอเค ทุกคน มันจะมีเสียงพ่อเรากลนะ ทุกคนอย่าไปซีเรียส มา นั่งเลย เฮ้ย ระวังรถด้วยล่ะ ถ้าขับรถไปชนนู่นชนนี่ ฉันไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ ให้ใครรับผิดชอบ แกไง แกเป็นคนเอารถมานี่ เออ จริงด้วย เธอนี่ก็แปลกประหลาด โอ้โห เธอเบรกไม่อยู่ มันเบรกไม่อยู่อ่ะ อย่ามาโกหก เจจอดแล้ว ลงได้เลย มันก็จีลงแบบ มา เดี๋ยวพี่รอ รอด้านนอกเลยเราอะใช่ พี่ไปกัน พี่ลงมาเร็ว โอเค ออกหน่อยพี่จะลง ดีแล้ว ไปแต่งตัวกัน เดี๋ยวพี่แต่งตัวเท่ๆหล่อๆเลย พี่แต่งตัวแป๊บนึงนะ พี่ใส่ชุดนี้แล้วกัน เดี๋ยวน้องไปเปลี่ยนเองนะ โอเค ฮันแน่ แต่งตัวเหมือนกันเลยนะ จ้ะ ไป ได้ละ กิ๊บไม่ต้องเอาหรอก เพราะวันนี้ไปเที่ยวจอยๆ นี่ผมแต่งตัวเสร็จแล้วผมง่วงอ่ะ หนูก็ง่วง ทำไมเด็กสมัยนี้เขาง่วงเร็วจังเลย อ๋อ มันอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก โอเค ไปนอนกัน นี่นอนนอนนอนเราก็นอน นอนแล้วให้สบายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันไหม โอเค ประตูประตูประตู โอเคพร้อมแล้ว ไป คุณจะขับไปทางไหนล่ะ ไปกินชาบูไง ฮะ ไปเที่ยวทั้งทีกินชาบูเนี่ยนะ เหรอเพราะว่าคุ้มอ่ะ โห โห คิดว่าไม่ได้ไปปิกนิก กินชาบูเสร็จไปปิกนิกแล้ว เออใช่ เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะฮะ อย่าชนเลยอีกนี่ รถก็ขับยังไม่เป็นเลย ชนเลย เดี๋ยวชนเลย โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยโห อย่าให้ฉันได้โมโห ไปหรือไปสวนสาธารณะ ไปสวนสาธารณะนี่แหละ ไหม เออ เดี๋ยวจอดรถที่โรงแรมแล้วกัน แต่เรายังไม่ได้ซื้อเสบียงเลยนะ คือจริงด้วย แกเพิ่งมาบอกตอนนี้ แกนี้ ไม่รู้ฉันเลย เฮ้ย อะไรเหล่านี่ ไม่เป็นไรหรอกว่าแล้วเรา มีประกัน เออ ใช่ใช่ใช่ ได้ขับรถไปเนาะ เออ รถคันนี้ก็ขับนิ่มเนาะ เออ หรือไปสวนสนุกดี ไปไหนก็ได้เฮ้ยอ่ะอินนี่ ใครเนี่ยขับรถไม่ได้ภาษาเลย โอ้ย เธอนั่นแหละดีโค้ง ดีนะ รถเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ รอยบุกอะ ฉันว่า แกขับรถ เดี๋ยวซื้อหนมเสร็จก่อน โอเค นี่อันนั้น ไปซื้อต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 ื้อเสร็จละ เงิน จ่ายแล้ว นี่ก็หวังแต่เงิน โหย ติดหนี้ตลอดชีวิตเลยไง ก็ฉันเป็นคนประสบการณ์นี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเหล่านี้ เดี๋ยวขับ ชนเลยไอ้รถนี้อ่ะ แกยังสู้กับราคาเครื่องฉันไม่ได้หรอก โอ้ย ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเธอ ก็ฉันมันขับยากยิ่งนา แต่ไปให้ทับประกันทำให้เด้อแป๊บเดียวเองไม่ ได้เป็นชาติ ถึงแล้วประกัน ฮ่าฮ่าฮ่าระวังระวัง โอ้ยเธอจีชนอะไรอีกแล้วนี่ ชนคน ชนยังไงเดี๋ยวก็ติดคุกหรอก หมดตัวละ มัน อะไรเนี่ยของนี้อุ้ย อะไรนี่ ไปสวนสาธารณะไหม คุณจีเข้าอุโมงค์เหรอ สวนสาธารณะเขาไม่ใช่อุโมงค์นะ ลืม เธอทำอะไรอ่ะ ฉันได้ยินนะ จอดรถไว้นี่แหละ เดี๋ยว ฟิต เธอเขาจอดสวนสาธารณะไม่ใช่จอดตรงนี้จ้า เขาจอดไม่ได้ เธอเขาได้ยินประกาศข่าวแล้วตั้งนานแล้วนะ เนี่ยจอดตรงนี้ ซื่อบื้อ เปิดตู้ดิ สำหรับนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับนี้วันนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็บ๊ายบาย